One two three ทุกคน นี่พูดจริงๆนะ ทุกคนยกพร้อมกันเลยอ่ะ ขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหม หนึ่งสองสาม ใครยกก่อน อ่ะสีฟ้ายีนใช่ถูกต้องโลดพี่จองเห็นมันอ่องเป๊ะ คุณคิดว่าของขึ้นชื่อจังหวัดชลบุรีอะไรที่พี่จองและพี่คัลแลนชอบมากครับ
ข้าวหลามค่ะ
ข้าวแกง อ๋อ ข้าวหลาม ทำไมไม่ตอบข้าวแกงครับ
ข้าวหลามเป็นเมนูที่พี่จองกับคัลแลนชอบค่ะในคลิปเป็นของ
แสดงว่าคุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในคลิปพี่จองกับพี่คัลแลนชอบ ทานข้าวหลาม
เพราะเราเห็นหลายคลิปอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
และข้าวหลามเป็นคำตอบที่ ถูก ถูก very good very good เก่งมากเชิญครับ โอเค อ๋อประเด็นคืออะไรประเด็นคือผ่านไปครึ่งเกมปุ๊บทางนี้ขอสลับฝั่ง ได้ไหมคุณสตาฟโอเคจะได้เห็นหน้ากระดังทั่วทั่วเชิญพี่จองพี่กรันฝั่งนี้จ้ามาจ้า เราจะได้เป็น feel ด้านนี้บ้าง โอเค very good ลด ตามใจไหม ตามใจ ต่อไปครับข้อที่ 4 มาจาก สัญลักษณ์มาสคอตประจำ AIS ที่ทุกคนรักชื่อว่าอะไร Very easy นะครับข้อนี้ one two three คนไหนดีครับพี่คัลแลน สีดำคนนี้โอเคเชิญครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งค่ะ
คุณกุ้งนะครับกุ้งแห้งกุ้งเต้นหรือกุ้งกุลาร้องไห้ครับ
กุ้งมังกรค่ะ
มันเป็น feel กุ้งมังกร คุณกุ้งมังกร ตอบว่าอะไรครับ
อุ่นใจ
อุ่นใจ มั่นใจไหมครับ
100%
นี่ 100% มั่นใจเลย
มาก
นอกจากมั่นใจก็คือมั่นหน้าด้วย
ต้อง
I love เลย I love เพราะเรารู้คำตอบไงเรามั่นใจเลยถูกไหม
ค่ะ
happy เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง Happy เลยลดมากนะครับ และข้อสุดท้ายเดินทางมาถึงแล้วครับทุกคน ขอให้ทุกคน โชคดีครับ ประเพณีที่โด่งดังของจังหวัดชลบุรีคืออะไร ประเพณีที่โด่งดังของจังหวัดชลบุรีคืออะไร จับหูจ้ะ โอเค ประเพณีที่โด่งดังของชลบุรีคืออะไรนะครับ พร้อมนะครับทุกคน
พี่จอง
พี่จองอยู่ต้อง Look at them 1 2 3 Pick one ครับ
โอ้แต่จริงๆคุณนี่ใส่สีขาวลายสีแดงคุณนี่
คนนี้แหละครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคใช่ครับ ใช่ครับ ยืนครับ โอเค คิดเห็นตรงกัน เพราะคนนี้เร็วมากเลยนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ
คุณฝ้ายนะครับ คุณฝ้ายครับ ประเพณีที่
ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่กิน ทำไมไม่ตอบกินเจล่ะครับ
เป็นอยู่ในของขวัญของชลบุรีค่ะประเพณีวิ่งควาย
อ๋อ โอเค go to center stage เลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมามอบรางวัลกัน แน่นอนครับ ขึ้นมารับน้องอุ่นใจแล้วก็ลายเซ็นได้เลยนะจ๊ะ มาครับ ขอบคุณค่ะอัปปรบมือจ้า น่ารักดีใจด้วยนะครับ congratulations ครับ ได้รับอุ่นใจนะครับ พร้อมลายเซ็นพี่จองพี่คัลแลนจากมือไปเลย โชคดีมาก ๆ เลยนะครับ พอยัง เอาอีกไหม เอาอีกได้เลย เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยเราพูดถึงข้าวหลามไปหลายทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ สนุกสนาน ให้กับทุกคนตรงนี้ 70 คนตรงนี้ได้ร่วมทำกันด้วยนะครับ เราจะมา DIY ข้าวหลามจ้า เดี๋ยวเชิญพี่จองพี่คัลแลนด้านนู้นเลยนะครับ เราขออนุญาตเซตโต๊ะตรงกลางแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าตั้งใจฟังออกให้ดี วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มี moment อะไรก็ตาม อย่าลืมแชร์ลงโซเชียล ติดแฮชแท็กให้ออกด้วย วันนี้แฮชแท็กมี 2 อัน อันแรกคือ AIS 5G X พี่จองคัลแลน AIS 5G X พี่จองคัลแลน แล้วอีกหนึ่งอันคือ AIS Family Time สองแฮชแท็กนะ อันแรกคืออะไร AIS 5G X พี่จองคัลแลน และอีกอันหนึ่งคือ AIS Family ถามว่าหิวไหม
อ่ากินเยอะมาแล้วค่ะยังครับ
กินเยอะมาแล้วนะครับ กินข้าวหลามอีกไหม
ครับ
ครับนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ DIY สิ่งนี้ครับ นี่คือกระบอกข้าวหลามจาก AIS Family Time ของเราด้านในก็จะมีข้าวหลามเลยทั้งกระบอกเลยนะครับ เราจะให้ตกแต่ง เราจะมีปากกาให้ มีสติกเกอร์ให้สำหรับ DIY สามารถตกแต่งได้ตามสไตล์ของทุกคนเลยนะครับ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวพี่จองพี่คัลแลนเนี่ยจะทำ10 ชิ้นบนเวทีนะ โอเค เชิญ พร้อมไหมครับ พี่จองพี่คัลแลน ปกติเรา DIY บ่อยไหม DIY บ่อยไหม
저희 때 딱 짜탐 디디캅.
ไม่บ่อยนะ แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดแบบนี้ โอเค very good very good โอเค พร้อมนะครับทุกคน เดี๋ยวทำไปด้วยกันนะด้านล่างนะ โอเค ไปจ้า พร้อมแล้ว one two three start เราสามารถวาดรูปได้ด้วยนะ นอกจากติดสติกเกอร์แล้วเนี่ย เราสามารถวาดภาพได้นะครับด้านนะครับ ขอแอบดูว่าพี่จองเขาวาดอะไรเนาะวาดอะไรรู้ไหม หมูเด้งล้อเล่น very good โอเค สามารถวาด เราจะได้เอากระบอกข้าวหลาม AIS Family Time DIY ของเราเนี่ย กลับบ้านไปจากทุกคนจ๋าลดอ๋อ very good very good เดี๋ยวไปดูคัลแลนหน่อยสิพี่คัลแลนวาดอะไรอ่ะอุ่นใจใช่ไหมครับ โอเคพี่คัลแลนดูแบบคล่องแคล่วเลยอะดูวาดแบบปึ้งปังปึ้งปังเลยคล่องเลยนะครับ นี่ วาดเยอะมากนะครับด้านล่างโอเคไหมจ๊ะ โอเค ด้านล่างดู พี่จองเซ็กซี่มากแฟนคลับบอก จริงๆ คนนี้ตะโกนมาพี่จองเซ็กซี่มากเนาะ โอเคยูแปะสติกเกอร์ได้นะสติกเกอร์แบบเยอะมากเลยอ่ะโอเคนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ๋อนะ10 ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมอบให้ สำหรับ แฟนๆรอบนอก แต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ เรามีเงื่อนไขนะครับกติกาของเราคือ ใคร ที่เป็น 10 คนแรก ที่ทำการสมัครแพ็กเกจเสริม Play Mono Max Standard เป็นแพ็กเกจสำเร็จนะครับ ใครได้ SMS ตอบกลับแล้วเอาไปโชว์ที่จุดลงทะเบียน 10 คนแรกจะได้รับข้าวหลาม 10 กระบอกนี้ไปคนละ 1 กระบอกเลย นะครับเดี๋ยวไปดูฝีมือคนด้านล่างหน่อย ดูด้านนี้ก่อนเลยเชิญครับพี่จองพี่คัลแลนครับ
ครับ
ไหนขอดูหน่อยโชว์หน่อยจ้าทุกค้
โอ
นโชว์หน่อยโอเค
โอ้ทองไม่สวยมากครับ